นี่จะมาสอนกีตาร์ต่อจาก ใครที่เพิ่ง เข้ามาที่ยังไม่เคยดูคลิปที่ผมเคยอัดไว้นะครับ ผมสอน บล็อกที่หนึ่งไปแล้วนะครับ ในรูปแบบของ G major นะครับ วันนี้จะมาสอนในบล็อกที่สอง เป็นรูปแบบของ G เหมือนกันนะครับ ที่บอกว่าเป็น G นี่คือมันง่ายนะครับ และเป็นตัวแรก จาก F ด้วยนะครับ F G A B C D ได้หมดเลยนะครับ ในบล็อกที่จะสอนนี้นะครับ ก็เป็นบล็อกที่เขานิยมกันด้วยนะครับ บล็อกที่สองนี้จะจะง่ายกว่าบล็อกแรกที่ผมเพิ่งสอนไปใน G Major Scale นะครับ เดี๋ยวจะเริ่มกันเลยนะครับ พื้นฐานที่เคยสอน จะอยู่ในคลิปที่ผมเคยลงไว้นะครับตัวเกริ่นถึงบล็อกที่หนึ่งก่อนนะครับเผื่อบางคน เพิ่งเข้ามานะครับบล็อกที่หนึ่งมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่คือบล็อกที่หนึ่งใน สไตล์คีย์ G major นะครับ เราสามารถเล่นคีย์ A ก็ได้คีย์ B ก็ได้ คีย์ C ก็ได้ แต่วันนี้จะ ให้เล่นบล็อกที่สองนะครับ เช่นเดิมเหมือนที่ผมเคยบอกนะครับ เราจะมีแค่แปด แปดโน้ต ตัวที่หนึ่งกับตัวที่แปดคือตัวเดียวกัน เราจะนับหนึ่งถึงแปดง่ายๆ หรือว่าใครที่ถนัดโดเรมีฟาซอนก็ได้ เราจะให้ตัวไหนก็ได้นะครับ เราจะ move โดนะครับ ถ้าเราเล่น G เราก็ให้ G เป็นโด A ก็ให้ A เป็นโดนะครับ จะนับให้เข้าใจง่ายๆก็หนึ่งก่อนนะครับ เริ่มจาก บาร์ที่สามสายที่หก ต่อมาก็ บาร์ที่ห้านะครับ แล้วก็บาร์ที่เจ็ด ดูง่ายๆคือดูจุดนี้เลยครับ เหมือนที่เคยบอกในคลิปก่อนๆนะครับ ก็คือช่องใครช่องมันนะครับ แต่อันนี้เราข้ามช่องมาเยอะ เราก็ยังใช้ช่องใครช่องมันเหมือนกันนะครับ ห้ามห้ามมาซ้ำอย่างนี้นะครับ เวลาเราโซโล่จริงๆนะครับ บาร์ใครบาร์มันนะครับ ช่องใครช่องมัน ห้ามข้ามนิ้วกันนะครับ ต่อไปเอาใหม่สายหก สาม ห้า เจ็ด บล็อกที่สองนี่ง่ายหน่อย แล้วก็สายที่ห้า สาม ห้า เจ็ดเหมือนกันครับ โดเรมี ฟาซอนลา อันนี้จะยากตรงที่ว่าเราจะขยายนิ้ว นิ้วชี้กับนิ้วกลางอยู่ตรงนี้ นิ้วก้อยอยู่นี่นะครับ นิ้วนางเว้นไว้ก่อนนะครับ สาม ห้า เจ็ด เหมือนเดิม สาม ห้า เจ็ด สายที่สี่นี้เราจะมูฟมาตรงนี้ละ จะเริ่มง่ายนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แสดงว่าตรงนี้ก็เป็น G นะครับ เพราะว่าเราสตาร์ทที่ G นี่ตัวเดียวกัน หนึ่ง กับ แปด ทำไม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด เดี๋ยวผมจะตัดเป็น octave ที่หนึ่งมีแปดตัว octave ที่สองก็จะมีแปดตัวเหมือนกันนะครับ โดยให้ตัวนี้เป็นตัวที่หนึ่งเป็นตัวที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทำไม หนึ่ง เริ่มจากนิ้วกลาง นิ้วก้อยในสายที่สี่นะครับ บาร์ห้า บาร์เจ็ด สายที่สาม บาร์สี่ บาร์ห้า บาร์เจ็ด เหมือนรูปนี้เลยนะครับ แสดงว่าสายสี่กับสายที่สามเราดีดเหมือนกัน โดเรมีฟา ไม่ นี่ถึงนี่ ต่อไป ต่อไปสายที่สองนะครับ สายที่สองนี่ก็จะหดลงมาอีก เริ่มจากบาร์ที่ห้า ห้า เจ็ด แปด สายที่หนึ่งดีดเหมือนกันเลย นี่จบที่
โย สวัสดีครับ ขออนุญาตยกตัวอย่างบล็อกที่สองจากในแฟ้มนี้เลยนะครับ อันนี้บล็อกที่หนึ่งนะครับ ที่ผมสอนไปเมื่อคลิปที่แล้ว อันนี้บล็อกที่สองนะครับ นับง่ายๆจากสายหนึ่งขึ้นมานะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นี่บาร์ที่สามนะครับ เริ่มจากบาร์ที่สาม หนึ่ง สอง สาม ตัวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อันนี้คือครบหนึ่ง octave นะครับ octave ที่สองคือนับจากตัวนี้ไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด จะจบที่ที่ตรงนี้นะครับ แต่มันก็ยังไม่ครบสายนะครับ เราจะแถมไปอีกสามโน้ตให้มันครบนะครับ นี่จะเป็นเริ่ม octave ที่สามแล้วนะครับ ก็จะยาวไปถึงในคอกีตาร์นิดนึงนะครับ แต่แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ ให้ครบสอง octave นี้นะครับ แล้วก็แถมไปอีกสามโน้ตนะครับ นี่คือในรูปแบบของ position ที่สองนะครับ หรือเรียกสั้นๆว่าบล็อกที่สองแล้วกันนะครับ ส่วนใครที่จำบล็อกหนึ่งไม่ได้ในคลิปก่อนๆนะครับ นี่คือรูปแบบในของบล็อกที่หนึ่งนะครับ ในรูปแบบของผมจะสอนในรูปแบบของ G Major Scale นะครับ เราสามารถปรับไปใช้กับ A ก็ได้กับ B ก็ได้กับ C ก็ได้นะครับ แล้วแต่ท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นับตัวนี้เป็นตัวที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นี่คือ ครบสอง octave แต่ไม่ครบสาย ต่อไปเลย ดีดเหมือนกันนะครับ สายที่หนึ่งกับสายที่สอง นี่จะเป็น octave ที่สามละ ถ้าเราอยากโซโล่มาแถวนี้ เราก็นับ อะไรนะ ให้เป็นหนึ่งตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นี่ เข้า G พอดี เช่นเดิมนะครับ position นี้สามารถเล่นได้ในทุกคีย์ที่นับจากสายหกลงไปนะครับ แต่ F นี่จะไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราจะต้องเล่นสายปล่อย F sharp นี่ได้อยู่นะครับ แต่มาไล่สเกล F sharp นี่มันก็ไกลอยู่นะครับ เอาง่ายๆก่อนที่มีจุดอยู่ข้างบนที่เราเห็นนะครับ สาม ห้า เจ็ด ไล่สามตัวนี้ก่อนก็ได้ จะเป็นคีย์ G คีย์ A คีย์ B หรือเราไม่ถนัดคีย์ B เรามาโซโล่คีย์ C ตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็จะใกล้หน่อย อันนี้เป็นเรื่องแรกที่ผม สอนไปอันแรกเลย เสียงเหมือนกัน เอาใหม่ เดี๋ยวจะนอกเรื่องนะครับบล็อกที่สองกลับมาเหมือนเดิม นี่รูปแบบเหมือนกันหมดเลย ห้ากับหกดีดเหมือนกัน สี่กับสามก็ดีดเหมือนกันหนึ่งกับสองก็ดีดเหมือนกันบล็อกที่สองเราก็เลยจำง่ายแต่มันจะยากตรงที่เราขยายนิ้วตรงนี้นะครับ สาม ห้า เจ็ด สาม ห้า เจ็ด เปลี่ยนขยับเข้ามานิดนึงก็เป็น อะไรนะสี่ ห้า เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด ขยับลงมาอีก เริ่มจากห้า ห้า เจ็ด แปด ห้า เจ็ด แปด